สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่เกิดขึ้นนะครับเกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับคุณผู้ชมที่มีการสู้รบกันแล้วก็มีคนไทยด้วยรับผลกระทบด้วยมีทั้งผู้เสียชีวิตและก็ผู้ที่ประสงค์แจ้งความ แจ้งการดำเนินการกลับประเทศไทยตอนนี้ เจ็ดพัน กว่าคนแล้วนะครับเมื่อวานคณะทำงานศูนย์ประสานงานนะครับ ช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลมีการหารือกันแล้วก็มีข้อสรุปนะครับตอนนี้จะดำเนินการตามแผนงานสามขั้นตอน อันดับแรกก็คือเรื่องของการนำคนไทยที่แจ้งความประสงค์เดินทางกลับ นะครับเข้ามากลับเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับเมื่อวาน มีการประชุมคณะทำงานศูนย์ประสานงานฉุกเฉิน Rapid Response Center หรือ อาร์ พี ซี นะครับเพื่อประเมินสถานการณ์และเตรียมการอพยพคนไทยในอิสราเอล มีคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับที่ประชุมสรุปสาระสำคัญเบื้องต้นก็คือตอนนี้ รับทราบจำนวนผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บและผู้ที่ลงทะเบียนขอกลับไทยนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด คนนะครับเพิ่มขึ้น สี่ คนผู้บาดเจ็บ สิบหก คนนะครับผู้ที่ ถูกจับกุม สิบหก คนเพิ่มขึ้น หนึ่ง คนนะครับในจำนวนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนไทยทั้งหมด ส่วนคนไทยที่ลงทะเบียนประสงค์ขอกลับประเทศไทยตอนนี้มี เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คนนะครับ ในเรื่องของการพาคนไทยกลับจากอิสราเอลนะครับคาดว่าในส่วนของศพผู้เสียชีวิตจะเริ่ม ทยอยจัดส่งศพกลับประเทศไทยในสัปดาห์หน้า แผนการพาคนไทยกลับบ้านมีสามแผนนะครับแผนหลักก็คือกองทัพอากาศจะร่วมกับการบินไทยจัดเที่ยวบินจำนวน สามสิบสอง เที่ยวบิน เพื่อพาคนไทยกลับนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับจะ นำคนไทยได้ประมาณสัก ห้าพันหกร้อย คน กลับเข้ามาแผนที่สองนะครับก็คือจะมีการจัดเครื่องบิน Airbus สี่ร้อยสามสิบ ลงจอดที่จอร์แดนรับคนไทยที่ถูกส่งมายังจอร์แดนและให้การบินไทยรับกลับประเทศนะครับแผนที่สามการเช่าเครื่องบินเหมาลำคนไทยไปยังตุรกีและให้เครื่องบินจากไทยรับกลับประเทศต่อไปนะครับ ส่วนข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะฮะตอนนี้ให้ดำเนินการแผนพาคนไทยกลับบ้านทั้งสามแผนคู่ขนานกันไปเป้าหมายเพื่อให้คนไทยเนี่ยกลับภายทั้งหมดภายในสิ้นเดือนนี้นะครับและทุกคนต้องปลอดภัย ส่วนการช่วยเหลือตัวประกันนะครับทางการไทยอยู่ระหว่างดำเนินการสี่ช่องทางเพื่อช่วยเหลือตัวประกันได้แก่ช่องทางการทูตช่องทางด้านข่าวกรองจากหน่วยข่าวของมิตรประเทศช่องทางทหารและองค์กร เอ็น จี โอ หรือบุคคลที่สามารถเข้าถึงกลุ่มฮามาสเพื่อติดตามสถานะของตัวประกันและนำไปสู่การช่วยเหลือตัวประกันโดยได้จดส่งรูปพรรณสันฐานของตัวประกันทั้งสิบเจ็ดคนที่เป็นคนไทยเพื่อให้ช่วยสืบหาสถานะปัจจุบันและช่องทางการช่วยเหลือแล้วนะครับส่วนเรื่องของการเยียวยาแรงงานแรงงานไทยทุกคนจะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกรมการจัดหางานจะจัดหางานสำรองในประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านให้ นี่เป็น ล่าสุดนะครับสำหรับเรื่องของการพาคนไทยกลับบ้าน ส่วนเมื่อเช้าฮะคุณผู้ชม กองทัพอากาศครับมีการพาคนไทยนะครับกลับ จากอิสราเอลอีกล็อตหนึ่งนะฮะ นี่เป็นภาพที่ทางกองทัพอากาศมีการเผยแพร่กันนะครับเมื่อช่วงประมาณ หกโมงห้าสิบนาทีนะครับเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ ของกองทัพอากาศเที่ยวบินแรกที่เดินทางไปพาคนไทยกลับจากอิสราเอลเดินทางถึงท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกหรือว่าบนหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลอากาศเอกเสกสรรคันธาเสนาธิการทหารอากาศผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศให้การต้อนรับนะครับ การพาคนไทยในอิสราเอลที่เดินทางกลับสู่ประเทศไทยครั้งนี้เป็นเที่ยวบินแรกจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนแบ่งเป็น ชายหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนหญิงสองคนและเด็กหนึ่งคนนะครับ ก่อนเดินทางกลับก็มีการตรวจร่างกายเพื่อตรวจสอบ ความพร้อมของผู้โดยสารโดยทีมแพทย์ทหารอากาศและตรวจความปลอดภัยก่อนขึ้นเครื่องบินโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอากาศยานและมีลูกเรือดูแลอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางการบินนะครับเมื่อเดินทางถึงสนามบินบนหกนะครับผู้โดยสารจะผ่านกระบวนการตรวจร่างกายการตรวจคนเข้าเมืองการตรวจสอบสิทธิ์ก่อนเดินทางไปสถาบันบำราศนราดูรต่อไป การอพยพคนไทยในเที่ยวบินที่สองกองทัพอากาศวางแผนนำ เอ สาม เครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย นะครับ ปฏิบัติภารกิจอีกครั้งในวันที่สิบแปด ตุลาคมนี้โดยจะใช้เส้นทางการบินเดิมก็คือจะไปรับคนไทยอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของ กองทัพอากาศ ส่วนวันก่อนฮะคุณผู้ชม วันก่อน ทางวันอาทิตย์นะฮะ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาฮะก็มี คนไทยกลับมานะครับ มีรองผู้ว่าระยองคุณอนันต์นาคนิยมฮะพร้อมด้วยพลเรือเอกสิทธิชัยต่างใจผู้อำนวยการการท่าอากาศยานอู่ตะเภา ร่วมรับคนไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอล เก้าสิบ คนนะครับเดินทางโดยเที่ยวบิน เอฟ แซด แปดเก้าเก้าหนึ่ง ถึงสนามบินอู่ตะเภาช่วงประมาณตีห้าสี่สิบห้า เร็วกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงนะครับ โดยแรงงานไทยทั้ง เก้าสิบ คนนี้เดินทางโดยสายการบินไฟล์ดูไบจากอิสราเอลและมาเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบหนึ่งครั้ง ใช้เวลารอประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับจากนั้นเดินทางถึงประเทศไทยที่สนามบินอู่ตะเภาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนะครับ พอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ให้การต้อนรับจัดข้าวผัดกะเพราไว้ให้แรงงานที่เดินทางกลับนะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมดรัฐบาลไทยเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้นะครับขณะที่รองอธิบดีกรมการจัดหางานบอกว่าแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอลจะได้ค่าชดเชยกรณีภัยสงครามเช่นกัน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็สามารถลงทะเบียนรับเงินได้ที่หน่วยงานในจังหวัด ขณะที่คุณรุตธรรมมงคล อธิบดีกรมการกงสุลบอกว่าแผนการนำแรงงานไทยเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็จะมีทั้งสายการบินจากกองทัพอากาศและสายการบินพาณิชย์นะครับ ซึ่งจะใช้ที่ดอนเมืองและที่อู่ตะเภา เป็นสถานที่ลงจอดสำหรับเครื่องบินแต่ละสายนะครับที่พาคนไทยมา นอกจากนี้เมื่อวานนะครับก็มีการเตรียมรถบัสสามคันพอคนไทยมาถึงปุ๊บก็ผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็พาไปที่ เอส ซี Park ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้พักและก็มีญาติรออยู่จะต้องเอ่อตรวจร่างกายกันด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปตอนนี้ ยอดผู้ลงทะเบียนขอกลับไทยพุ่งขึ้น เจ็ดพัน กว่าคนแล้ว เดี๋ยวพูดคุยกับคุณจินตนากุศลนิดนึงครับผู้สื่อข่าว NBT Central สองวันไปทั้งที่อู่ตะเภาแล้วก็ที่บนหกเมื่อเช้า ตอนนี้เรื่องของการเตรียมความพร้อมหลังจากนี้ ภาครัฐเตรียมอะไรไว้บ้างตอนนี้คุณจินตนาโฟนินเข้ามาสวัสดีครับคุณจินตนาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับทั้งสองที่เมื่อวานบรรยากาศเป็นยังไงบ้างฮะ
บรรยากาศของการรับแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอลนะคะ ก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะ แต่ละหน่วยงานก็เตรียมความพร้อมเต็มที่เพื่อที่จะป้องกันความล่าช้านะคะ
อืม
คือยึดความปลอดภัยรวมทั้งสภาพจิตใจความรู้สึกของแรงงานเป็นหลัก เพราะว่ารู้ว่าการเดินทางแต่ละครั้ง การต่อเครื่องบินนะคะ ทั้งจากที่ แรงงานที่มาลงเครื่องที่อู่ตะเภาก็มีการต่อเครื่องบิน ใช้เวลาในการเดินทางนาน
อืม
รวมถึงเมื่อเช้านะคะ ที่ดอนเมืองก็เป็นการเดินทางยาวจากอิสราเอล ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึง
อืม
ทางหน่วยงานที่รอรับนะคะ หน่วยงานที่เป็นการตรวจคนเข้าเมืองศุลกากรแรงงานสุขภาพสาธารณสุขต่างๆค่ะ ก็ทำกระบวนการในการตรวจร่างกาย ตรวจสภาพจิตใจกันอย่างเป็นระเบียบค่ะ เพื่อให้แรงงานนั้นได้ขึ้นรถที่มารอนะคะ เป็นรถบัสเพื่อที่จะไปสถาบัน ราชบำค่ะ เพื่อไปสถาบันให้รวดเร็วที่สุดค่ะ เพื่อมีรอมีญาติมารอรับอยู่ค่ะ
คุณจินตนาไปทั้งที่สุวรรณภูมิอู่ตะเภาและก็ที่บนหกได้มีโอกาสพูดคุยกับแรงงานที่เดินทางกลับเขาเขามีปฏิกิริยายังไงไหมฮะ
ปฏิกิริยาถ้าเกิดพูดถึงสีหน้านะคะ
อืม
เป็นเป็นแววตาแล้วก็สีหน้าที่สับสนปนเปกันหลายๆอย่างนะคะ มีทั้งความสุขความดีใจ รวมทั้งแววตาถึงความกังวลที่เห็นได้ชัดในบางรายนะคะ อย่างที่วันนี้เป็นการเปิดใจออกมาพร้อมๆกันเสียงแบบเสียงดังพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อทางท่าน สุทินคลังแสงค่ะ ได้ถามได้พูดคุยอย่างใกล้ชิดกับแรงงานที่ลงเครื่องมานั่งพักรอเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายของแรงงาน แล้วก็จะขึ้นรถบัสเนี่ยค่ะ ท่าน รัฐมนตรีถามว่า มีความเป็นห่วงเพื่อนๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าใช่เลยเพื่อนๆรออยู่เยอะมากที่จะรอกลับ อีกเจ็ดพัน
อืม
กว่าคนที่รอนะคะ พวกเขาก็คือเป็นในส่วนที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุได้กลับก่อนได้ตีตั๋วก่อนเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ความดีใจอย่างเดียว มันก็มีความรู้สึกกังวลปนเปไปด้วยว่าเพื่อนๆที่ยังรออยู่ก็มีความกังวลที่อยากจะกลับมากๆ ฝากถึงรัฐบาลไทยฝากถึงหน่วยงานที่มารอรับนะคะ ว่าทำยังไงก็ได้เพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่ที่ศูนย์อพยพที่อิสราเอลได้กลับบ้านตามมาอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ที่ คนไทยที่เดินทางกลับมาที่คุณจินตนาได้มีโอกาสพูดคุยหลายๆคนเขา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของความไม่สงบใน ที่การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับทางปาเลสไตน์ยังไงบ้างไหมฮะ
เท่าที่คุยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นแรงงานภาคเกษตรกรรมที่ มีแคมป์คนงานนะคะอยู่ใกล้กับฉนวนกาซา
อืม
เพราะฉะนั้นเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นเป็นการ พบปะพบเจอกับกลุ่ม เอ่อของฮามาสเนี่ยค่ะ อย่างใกล้ชิด
อืม
เป็นการลงภาคพื้นดินไม่มีการปะทะ บางครั้งเนี่ยเข้ามาล้อมที่บริเวณแคมป์คนงานเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนเลยค่ะ เขาคิดว่า ถ้าเกิดว่ากลุ่ม ฮามาสเข้า พื้นที่นะคะ โดยการพังหรือว่าการเผาการปาระเบิดพวกเขาไม่ ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับเมืองไทยอย่างแน่นอนค่ะ เป็นนาทีเป็นนาทีตายรอดมาได้ถือว่าโชคดี บางรายก็ต้องสูญเสีย การที่ต้องเห็นเพื่อนร่วมงานจากไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ทุกคน การกลับมาไม่ใช่ความดีใจอย่างเดียว ก็เป็นความรู้สึก ที่เศร้าใจปนเปกันไปค่ะ
ครับครับอ่ะเอาละครับเบื้องต้นขอบคุณคุณจินตนานะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับก็เป็นบรรยากาศนะครับระหว่างที่คุณจินตนานะครับลงไป
ค่ะ
ติดตามเรื่องของการพาคนไทยกลับบ้านทั้งที่สุวรรณภูมิที่อู่ตะเภาแล้วก็ที่เมื่อเช้าล่าสุดนะครับที่บนหกก็ได้เห็นบรรยากาศกันไปคร่าวๆแล้วนะครับยังไงก็ ฝากไปถึงญาติของคนไทยที่กำลังรอว่า ญาติของท่านจะได้กลับเมื่อไหร่อีกประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าคนเดี๋ยวตอนนี้รัฐบาลไทยกำลังเร่งให้การช่วยเหลือนะครับดูเรื่องน้ำกันนิดนึงฮะลุ่มภาคกลางกับอีสานหลายคนยังกังวลอยู่ว่าเอ๊ะตอนนี้สรุปน้ำจะยังมีอีกไหมฝนจะมีอีกไหมล่าสุดฮะดูที่ร้อยเอ็ดนิดนึงครับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะฮะสะพานที่มันขาดตอนนี้ผู้ว่า ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดสั่งการให้เร่งแก้ปัญหานะครับคุณทรงพลใจกริ่ม โดยเฉพาะเรื่องของการนำสะพานเข้าไปติดตั้ง ให้กับประชาชนนะครับเป็นสะพานเหล็กแบบเร่งด่วนของทหารนะครับ ติดตั้งบริเวณถนนหมายเลขสองศูนย์สี่สี่บ้านทวัดดินแดงตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรีนะครับ ก็มีการดำเนินการติดตั้งให้กับชาวบ้านนะครับเพราะว่าจุดตรงนี้สะพานขาดไปและชาวบ้าน เยอะมากนะฮะ ก็รวมๆสัก สองถึงสามร้อย คนนะฮะต้องสัญจรเข้าออก นะฮะตอนนี้ทางผู้ว่าประสานทหารให้ดำเนินการเข้าไปติดตั้งแล้วนะฮะ ขอบคุณทางมทบที่ยี่สิบเจ็ดและกองพันทหารช่างที่หกนะฮะกองพลทหารราบที่หกดำเนินการติดตั้งสะพานให้อันนี้เป็นที่ร้อยเอ็ด ส่วนในพื้นที่ภาคกลางฮะคุณผู้ชมหลายคนห่วงกันมากดูสุโขทัยนิดนึงฮะตอนนี้สุโขทัย รองนายกครับก็ไปติดตามนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนะครับไปที่ศาลากลางเมื่อวานติดตามเรื่องของการแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่และการระบายน้ำคุณสมศักดิ์บอกว่าตอนนี้นะครับนายกเองก็ได้ติดตามและก็สอบถามเป็นระยะหลังจากที่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์พิษณุโลกเมื่อวานนี้นะครับให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาทั้งน้ำท่วมและภัยแล้งในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยและใกล้เคียงก็มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือดูเรื่องแผนการจัดการน้ำ ไล่ลงมานิดนึงครับคุณสุรศรีกิติมณฑลครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติไปที่บึงบรเพชรฮะ บึงบรเพชรเนี่ยก่อนหน้านี้น้ำแล้งนะครับคุณผู้ชม และตอนนี้ นะครับทาง เลขาธิการสทนชเนี่ยไปดูเรื่องของการหาทางผันน้ำเข้าบึงบรเพชรเพื่อนำไปเก็บไว้ เพื่อ จะได้มีน้ำ ไว้ใช้สำหรับในช่วงหน้าแล้งนะครับตอนนี้ก็สามารถดำเนินการได้คุณสุรศรีบอกว่ากรมชลเนี่ยมีแผนพัฒนาและฟื้นฟูบึงบรเพชรสี่ด้านนะครับด้านแรกก็คือให้เรื่องของการจัดการการเข้าใช้ประโยชน์การแก้ปัญหาภัยแล้งและสร้างความมั่นคงด้านน้ำ เรื่องของคุณภาพตะกอนและรักษาระบบนิเวศและก็เรื่องของการจัดการบรรเทาน้ำท่วมอุทกภัยเมื่อวานไปดูเรื่องการนำน้ำเข้าบึงบรเพชรก็ทำได้ดีนะฮะ ส่วนขยับลงมาเสร็จจากบึงบรเพชรครับไปที่ชัยนาทฮะ ไปที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเพราะว่าหลายคนกังวลว่าโอ้โหช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระบายน้ำแบบเฮือกเฮือกเลยนะฮะ พอแจ้งว่าจะระบายพันห้าถึงพันแปดเท่านั้นแหละฮะ ภายในอาทิตย์เดียวถึงพันแปดเลยและตอนนี้ก็ถึงพันแปดเรียบร้อยแล้ว หลายคนสอบถามว่าแล้วมันจะเกินพันแปดไหมคุณสุรศรีบอกว่าไม่เกินนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะฮะเดี๋ยวน้ำชุดนี้จะพยายามหน่วงไว้ด้วยเพื่อที่จะ เก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับส่วนเรื่องของ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่แจ้งมีการระบายน้ำเพิ่มก็ทำให้คนลุ่มน้ำป่าสักตกอกตกใจนะฮะเพราะว่าน้ำเจ้าพระยาก็มาน้ำป่าสักแจ้งระบายอีกมันจะท่วมไหม ก็ ตอนนี้ยังไม่ท่วมนะครับคุณผู้ชมยังไม่ต้องตกอกตกใจ นะฮะในพื้นที่ลุ่มภาคกลางเนี่ยสิ่งที่กังวลกันก็คือเรื่องของแถวแถวผงเพงป่าโมกอ่างทองแถวผักไห่เสนาบางบานนะครับที่กังวลว่าจะ ถูกน้ำท่วมนะฮะ มันก็อยู่ในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำอันนี้จะได้รับผลกระทบเป็นบางพื้นที่นะครับพูดคุยเพิ่มเติมฮะเรื่องของ จัดการน้ำ ในพื้นที่ลุ่มภาคกลางนิดนึงฮะกับดรสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเสกสมครับและฟังทางบ้านครับ
ครับ ครับห่วงกันมากสรุปท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจะระบายเกิน พันแปดร้อย ไหมฮะ
ไม่เกินพันแปดแน่นอนครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไปติดตามที่เขื่อนเจ้าพระยา มาให้ด้วยนะครับ ก็ก็พูดคุยกับทาง ทางเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้เนี่ย ปริมาณน้ำที่จะเข้ามาเติมที่จะเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะลดลงด้วยในระดับหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยใน มุมของสทนช.เองเมื่อวานนี้เราไปติดตามทั้งบึงบรเพชรด้วยครับ บึงบรเพชรนะตอนนี้เนี่ยเราก็เอาน้ำเข้าไปได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่เราต้องการที่จะให้เข้าไปเก็บในบึงบรเพชรให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นน้ำจากน้ำน่านเนี่ยนะครับที่จะเข้าไปบึงบรเพชรตรงนี้เนี่ยถ้าเรา บริหารจัดการโดยที่จะให้ หน่วงน้ำไว้ด้านหน้าก็คือ รักษาระดับด้านหน้าเขื่อนนะครับอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
สิบหกจุดเจ็ด สิบหกจุดแปด
ครับ
เมตรตรงนั้นในลักษณะแบบนั้นเนี่ยก็จะทำให้น้ำน่านเนี่ยก็ ยังไม่ได้ลดระดับอย่างรวดเร็วมากนะก็จะมีโอกาสที่เอาน้ำเข้าไปในบึงบรเพชรก็เป็นการที่จะทำให้ ถือว่าเป็นการ บริหารจัดการที่จะได้ประโยชน์สองทางเลยครับ
ครับแสดง
หนึ่งเอาน้ำเข้าไปบึงบรเพชรได้เยอะ
ครับ
สองก็จะมาลดในเรื่องของการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงได้ด้วย
อืมครับครับ
เพราะนั้นก็ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแน่นอนครับ
ครับแสดงว่าบึงบอระ
หลังจากนี้ไปกำลังคุยอยู่ว่าจะทยอยที่จะลดยังไงลงไปครับ
ครับครับแสดงว่าที่บึงบอระเพ็ดณขณะนี้น่าจะเก็บได้เกือบเต็มความจุอ่างไหมครับ
ไม่ใช่ครับอยู่ประมาณสัก สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อ อืม
ในในส่วนนั้น
ครับ
แต่เราต้องการที่จะเก็บให้ได้สักสองร้อยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยแผนเดิมถ้าสมมติมันเป็นแบบเอลนิโยที่คนนั้นคนนี้พูดถึงแบบว่ามันจะ
อ่า
รุนแรงหนักน้ำไม่มีแล้วคือบึงบรเพชรมันก็ไม่มีจริงๆณเวลานั้นนะครับเราก็ใช้วิธีการที่จะช่วยสูบจากแม่น้ำน่านเข้ามาเนี่ยแผนเราวางไว้เนี่ยที่จะต้องรักษาระบบนิเวศของบึงบรเพชรเนี่ยก็คือที่หนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตรแต่ณตอนนี้เนี่ยมันเกินเป้ามาแล้ว
ครับ อืม
แต่มันเกินเป้ามาเนี่ยผมมองว่าเราไม่ต้องการระบายน้ำทิ้งไปท้ายเขื่อนเจ้าพระยาถ้าระบายทิ้งไปเยอะมันก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องท้ายเขื่อนเจ้าพระยาด้วยที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราเอาน้ำเหล่านี้เก็บเข้าไปในบึงบรเพชรให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้น่าจะดีที่สุด นะครับ
ครับเรื่องของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เห็นแจ้งว่าจะมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้น อันนี้อันนี้เป็นไงฮะ
วันนี้จะประชุม ร่วมกับทางเขื่อนป่าสักอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยปริมาณฝนที่มันเติมเต็มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีมากนักเพราะนั้นแนวที่เดิมทีที่
อืม
จะระบายเพิ่มขึ้นตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องปรับลงนะครับเพื่อที่จะทำให้เอาน้ำเก็บไว้ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในต้นฤดูแล้งคือหนึ่งพฤศจิกายนนี้ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ก็ให้น้ำเต็มเขื่อน แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องระบายออกมาเยอะที่จะมีผลกระทบเยอะ ในลักษณะแบบนั้นครับวันนี้จะประชุมครับ
ครับเท่าที่ท่านเลขาประเมินนะฮะในห้วงที่ผ่านมาน้ำขนาดนี้น่าจะ ทำการเกษตรในแล้งหน้าได้ไหมฮะ
ฤดู ฤดู ฤดูแล้งเรารอดแน่นอนครับแต่ในเรื่องของการที่จะส่งเสริมการทำนาปังอ่าพี่น้องประชาชนก็คงอยากจะทราบว่าจะส่งเสริมทำนาปังไหมก็ขอที่จะดูน้ำต้นทุนอีกสัก
อืม เออใช่
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้เนี่ยแล้วเราจะไปเสนอเข้าคณะกรรมการน้ำแห่งชาติครับในกนช วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมตรงนี้เนี่ยก็ ประเมินเบื้องต้นนะครับก็ในบางพื้นที่เนี่ยก็อาจจะส่งเสริมนาปังได้ในระดับหนึ่งแต่ก็คงไม่ได้เต็มที่เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
อืมแต่แต่ว่าห่วงที่ผ่านมาหลายคนก็พยายามให้ ผันน้ำเข้าไปเก็บในพื้นที่ การเกษตรแต่ว่าหลายพื้นที่ก็ก็ทำนากันค่อนข้างเยอะ
ตอนนี้ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็ผันเข้าไปในพื้นที่การเกษตรก็ มากพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นความร่วมมือที่ดีครับว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดีก็คือในแต่ละโครงการเนี่ยก็รับลูกต่อกันนะครับ
อืม อืม
ผันจากผักไห่เข้าไปเจ้าเจ็ดเจ้าเจ็ดไปทางพญาบรรลือพญาบรรลือไปพระพิมลก็รับลูกต่อเนื่องกันไปที่แบบว่าไม่ได้มีการปิดกั้นอะไรตรงนั้นนะครับ ตรงนี้
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็จะมีในเรื่องของบางพื้นที่เนี่ยมีผักตบชวาค่อนข้างมากนะครับ เมื่อวานนี้ลงไปในพื้นที่
อ่า ครับ
ก็ได้ร่วมพูดคุยก็มี ภาคประชาชนมาร่วมด้วยนะครับ ก็คือว่า
อืม
ลงพื้นที่กันเนี่ยก็คืออยากให้ภาคประชาชนมาร่วมด้วยที่จะมาพูดคุยในเรื่องของปัญหาอะไรเหล่านี้
ครับ
นะครับ เราก็มีการที่จะกำหนดวันกันว่าเอ้ยเราลองที่จะไปทำวัน Big Cleaning Day ในเรื่องของผักตบชวาโดย
อืม
ทั้งภาคราชการภาคประชาชนมีส่วนร่วมกันไปร่วมกันทำตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะทำให้มันเป็นโมเดลต้นแบบที่ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการ
อืม
ดูแลในเรื่องของ การบริหารจัดการน้ำตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าได้วันแล้วเดี๋ยวจะแจ้งทางท่านเสกสมด้วยนะครับว่า
ครับ
เราคงไปร่วมกันตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นการทำอะไรที่มันเป็นการสร้างพลังของทางของคนไทยนะครับ ในการที่จะ ในลักษณะที่เราร่วมกันในเรื่องของการทำความดี แล้วมันก็เกิดประโยชน์แต่ทุกคนอยู่แล้วด้วยตรงนั้นนะครับ
ครับ นิดนิดนึงฮะท่านเลขาน้ำในสี่เขื่อนหลักแล้วก็พื้นที่ที่รับน้ำอันนี้อันนี้น่าจะพอใช้สำหรับตลอดแล้ง หน้าใช่ไหมฮะ
ถูกครับในสี่เขื่อนหลักณเวลานี้นะครับน้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ประมาณ สี่พัน ล้านก็คือณเวลานี้เนี่ยมีน้ำใช้การอยู่ที่ประมาณ
อืม
เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรเศษๆ
ครับ
นะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยมีมากเพราะปีแล้วมันเป็นเอลนิโยเออเป็นลานิญา
อืม
นะครับก็ฝนตกมากกว่าปีห้าสี่ด้วยปีที่แล้ว
ครับ
ปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเพราะนั้นอยู่ที่ เก้าพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาอีกก็อาจจะพอสิ้นฤดูเนี่ยอาจจะเกือบเกือบถึง หมื่นล้านลูกบาศก์เมตรก็เป็นไปได้นะครับเพราะนั้นในสี่เขื่อนหลักตรงนี้เนี่ยเราก็จะบริหารจัดการให้ดีนะครับโดยที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ในส่วนไหนที่จะส่งเสริมถ้าเป็นนาปังได้ก็จะส่งเสริมนาปังแต่ในส่วนไหนส่งเสริมนาปังไม่ได้เราก็จะส่งเสริมเป็นพืชใช้น้ำน้อยหรือเป็นอาชีพทางเลือกอื่นซึ่งจะเสนอในคณะกรรมการน้ำแห่งชาติในวันที่
อืม ครับ
ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับ
ครับอยากจะฝากอะไรกับเกษตรกรลุ่มลุ่มภาคกลางไหมฮะพอบอกมีน้ำต้นทุนพอใช้แล้งหน้าโอ้โหทุกคนใจชื้นเดี๋ยวเรื่องของการเกษตรจะกลับมาพรึบอีกฮะ
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนก็อย่าเพิ่งดำเนินการโดยที่ยังไม่ได้ฟังข้อมูลจากภาคราชการนะครับยังไงก็ตามเนี่ยอยากจะโดยเฉพาะที่ศูนย์บริการน้ำส่วนหน้าเนี่ยเรามีทำระบบกลุ่มไลน์ที่พี่น้องประชาชนเข้าไปได้ด้วยตรงนั้นเนี่ยสอบถามข้อมูลอะไรตรงนั้นในศูนย์ส่วนหน้าตรงนั้นเนี่ยก็ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อมาทางทางสทนชหรือในภาคส่วนราชการต่างๆตรงนี้เนี่ยอยากให้ฟังภาคราชการนะครับตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดสินใจดำเนินการด้วยตนเองในแต่ละเรื่องครับ
อืม ครับอ่ะได้ครับขอบพระคุณท่านเลขานะครับ
ครับผม
ครับครับขอบพระคุณมากครับครับก็
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
เป็นข้อห่วงใยนะฮะจากท่านเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ แม่ใจชื้นขึ้นมาเลยนะฮะบอกน้ำต้นทุนมีพอใช้ตลอดแล้งหน้านะครับยังไงก็ฝากถึงเกษตรกรนะฮะอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปเพาะปลูกนะฮะเดี๋ยวรอคำนวณปริมาณน้ำอีกนิดหนึ่งประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วเดี๋ยวทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติจะแจ้งท่านได้ว่าพื้นที่ไหนทำได้บ้างจะส่งน้ำเข้าไปในระบบอย่างไรพื้นที่ไหนทำไม่ได้แล้วจะต้องไปเพาะปลูกอะไรเดี๋ยวใจเย็นๆกันนะฮะไม่ใช่พอฟังกันแล้วใจชื้นพรุ่งนี้เริ่มไถ เริ่มตีดินกันเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันนะฮะยังไงก็อดใจรออีกนิดนึงฟังประกาศแจ้งเตือนนะครับว่าพื้นที่ไหนทำได้บ้างพื้นที่พื้นที่ไหนทำไม่ได้เพราะจะได้ไม่เกิดความเสียหายครับต่อไปเคลียร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ